วันนี้เราผัดเปรี้ยวหวานนะคะ เราทำรสชาติฝรั่ง ไม่ใช่รสชาติคนไทยค่ะ
อร่อยมาก
อืม สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้ออกนอกบ้าน ก็เลยจะมา ทำอาหารเที่ยงทานกันนะคะ วันนี้เสนอผัดเปรี้ยวหวาน เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบ ผัดเปรี้ยวหวาน ว่ามีอะไรมั่งนะคะ วัตถุดิบในการ ผัดเปรี้ยวหวานก็มีไก่ ปาปริก้า มะเขือเทศ ต้นหอม แตงกวา แป้งข้าวโพด กระเทียม น้ำตาล ซอสมะเขือ น้ำมัน และซีอิ๊วขาว เดี๋ยวเราเอาผักมาล้างก่อนนะคะ วันก่อน ไปจ่ายตลาดในห้างในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ หยิบผิดค่ะ เข้าใจว่าอันนี้เป็นบวบ อันนี้เป็นแตงกวาฝรั่งนะคะ อันนี้เป็นบวบ เราเข้าใจว่าสองอย่างนี้คือบวบนะคะ ยาวมากค่ะ อันนี้อกไก่นะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ปาปริก้านะคะ เราต้องเอาเม็ดออก เมื่อกี้มะเขือเทศเราหั่นแล้วค่ะ จะหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ สีแดงค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีสามซีก หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวเราใช้ ซีกหนึ่งชิ้นหนึ่งก่อนนะคะ แต่สีเขียวจะมีสี่ซีก มีสี่ส่วน ปาปริก้าก็เสร็จแล้วนะคะ สีสันสวยงามค่ะ แตงกวา แบ่งครึ่งแค่นี้ก่อนนะคะ ไม่ต้องปอกเปลือก เพราะว่ายังอ่อนอยู่ค่ะ ดูข้างในค่ะ อ่อนมากเลยค่ะ หั่นเฉียงเฉียงนะคะ จะได้น่ากิน อืม อ่อนค่ะ ถ้าเราปอกเปลือกออกนะคะ เวลาเราผัดไปมันจะเละ หั่นแตงกวาอยู่นะคะ หั่นต้นหอม เอาขนาดนี้พอนะคะ ตอนนี้กระทะร้อนแล้วค่ะ เราก็ใส่น้ำมันไปนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนนิดหนึ่งนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะเจียวกระเทียมก่อนค่ะ เจียวให้หอมแล้วก็ใส่ไก่ใส่ผักทุกอย่างลงไปค่ะ เมื่อกี้เราผัดไก่สุกแล้วนะคะ ใส่ทั้งผักทั้งไก่ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็เติมรสด้วยน้ำตาล เราจะไม่ใช้ชูรสนะคะ เหยาะซอสนิดนึง ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ซอสมะเขือเทศ ใส่แต่พอประมาณก่อนนะคะ เราต้องการผัดแบบกรอบๆนะคะ แป้งข้าวโพดเมื่อกี้เราเติมน้ำเย็นนะคะ เราก็คนให้แป้งละลาย พอละลายแล้วเราก็เทไปเลยนะคะ ตรงนี้เป็นขั้นตอนสุดท้าย เราอย่าไปเทน้ำที่ผสมแป้งตอนขั้นตอนแรกๆ เดี๋ยวมันจะไหม้ก้นกระทะนะคะ ใช้ได้ค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้เราเหยาะด้วยพริกไทยนะคะ เพิ่มรสชาติ เผ็ดนิดนึง แต่ฝรั่งเขาจะไม่กินเผ็ดเราต้องระวังจุดนี้ด้วยค่ะ ตอนนี้ผัดเปรี้ยวหวานเราก็ได้มา จัดวางบนโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้คุณผู้ชายเขาไม่ได้เป็นคน request หรือ อยากให้เราทำอาหารไทยนะ แต่เราอยากกินเองค่ะ
Gut, gut, อร่อย อร่อย
อ่าฮะ โอเค ทานให้อร่อยนะคะ
Dankeschön.
ภาษาเยอรมันเขาบอกว่า good appetite
Guten Appetit.
นะ ภาษาเยอรมันเขาจะพูดว่าก่อนกินนะคะ good appetite ที่เราผัดเปรี้ยวหวานนะคะ เราทำรสชาติฝรั่ง ไม่ใช่รสชาติคนไทยค่ะ
อร่อยมาก
อืม ขอบคุณค่ะ ใกล้หมดจานแล้วนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานกับข้าวหอมมะลิจากไทยร้อนๆ อยากบอกว่าข้าวสาร ที่เราไปซื้อ ที่ร้านเอเชียช็อปวันก่อนนะคะ กิโลเท่าไหร่รู้ไหมคะ ถ้าเป็นเงินไทย กิโลละร้อยสิบบาท ถือว่าแพงนะคะ
ข้าวข้ามโลก
อืม คุณผู้ชายบอกว่าข้าว
Transport, Transportkosten.
ข้ามโลก